ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับสิมีเรื่องมาเล่าสู่พี่สู่น้องเขาฟังนะครับเนาะ ครับโชคมันนะครับเมื่อคืนนะครับแนวทางตำลาวของแอดนะครับแต่ว่าพี่น้อง FC จักสิโชคมันบ่โชคมัน บ่รู้เนาะครับเนาะ ครับเล่าสู่พี่สู่น้องเขาฟังนะครับ เพราะว่า ถึงแอดจะจับเลขบ่ถือโตนะครับเนาะ เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออกเมื่อคืน2926นะครับ ครับเลข6ตัวก็702926นะครับ702926นะครับ ครับแอดเอามาลงตั้งแต่เลข4ตัวนะครับกับ2ตัวล่างนะครับเนาะ ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ นะครับแนวทางของแอดฟัน2รูด2นะครับ แล้วก็ตัวเจาะก็คือ25กับ28นะครับ ครับแอดก็ย้ำอยู่แล้วนะครับเนาะสายรูดนะครับรูดจาก20ถึง29นะครับ ครับถ้ามีความมั่นใจในตัวของแอดก็พี่น้องเฮาก็สังเกตตัวเลขให้ดีนะครับ ครับถึงแอดจะจับคู่บ่ถูกเนาะครับเนาะแต่ว่าแอดรูดนะครับ ครับอาจารย์รูดไว้ที่2ตัวเดียวนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าเลข ลาวพัฒนาออก29กับ26ตัวตรงเลยนะครับสายรูดนะครับบ่ได้กลับยาก ครับส่วนแอดนะครับวิ่งนะครับเนาะ ที่2บนกับ2ล่างนะครับ ครับก็มาได้อีก2รอบนะครับได้อีก2เทือนะครับ จากชุด จับคู่แล้วนะครับก็มาได้ตัววิ่งอีกนะครับวิ่งบนนะครับ2ตัวเดียววิ่งล่าง2ตัวเดียว ครับก็มาได้อีกนะครับพี่น้อง ครับเป็นได้4เทือนะครับ เอาก็ถือว่า แม่นนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางเลขวิ่งของแอดนะครับสุดจับคู่พี่น้องเฮาถ้าพี่น้องเฮาลงทุนเป็นค่ะ มีโอกาสได้สูงคือกันนะครับเนาะเพราะว่าแอดให้พี่น้องเฮานะครับ ผลหวยลาวพัฒนามันออกมาแล้วนะครับเนาะมันออกตัวเก่านะครับแอดก็เลยบ่จับให้พี่น้อง ก็เลยให้พี่น้องไปอยู่ในสายรูดนะครับสายวิ่งนะครับเนาะ ครับงวดประจำวันที่7นะครับวันศุกร์ที่7ที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ ครับแอดจะให้เลขวิ่ง2ตัวนะครับเพราะว่าเป็นเลขวิ่งมานำกันนะครับเนาะ จับคู่กับมานำกันนะครับ ครับน่าจะมาบนมาล่างหรือว่ามา นำกันเลยนะครับเนาะแนวทางของวันศุกร์นะครับ ครับเลขตัวเลขของแอดนะครับมีอยู่เป็นชุดเต็มนะครับถือว่าเป็นเลข2สูตรนะครับ2สูตรนะครับแต่ว่าตัวเด่นนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาในกลุ่มนะครับจังค่อยสิเห็นตัวเน้นตัวเจาะของแอดเพราะว่า แอดจะวิเคราะห์ช่วงประมาณ 17 ถึง 18 นาฬิกานะครับเนาะจะติวเข้มนะครับจังค่อยสิปล่อยออกเม็ดเดียวนะครับในกลุ่มเท่านั้นนะครับเนาะ ครับที่ออกผ่านสื่อนะครับ ทางช่องนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นชุดเขียนๆคือกันนะครับ สูตรบนสูตร2สูตรนะครับพี่น้องครับขออภัยนะครับ2สูตรนะครับเป็นเลข2สูตรนะครับแนวทางตามล่าของแอดนะครับแอดจะปล่อยทั้ง2สูตรแล้วก็ให้พี่น้องมาวิเคราะห์ เป็นการบ้านเอานะครับเนาะ ครับนี่คือเป็นแนวทางเท่านั้นได้อพี่น้อง FC ครับแนวทางเพื่อนบ้านเท่านั้นนะครับ วันศุกร์ที่7นะครับ เดือน11ครับมื้อนี้อากาศอุ่นๆนะครับพี่น้อง อากาศบ่ร้อนนะครับอากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วนะครับเนาะ ครับก็ ผู้ใดอยู่ ภาคอีสานตอนบนนะครับหรือว่าภาคเหนือนะครับจะเริ่มมีอากาศเย็นแล้วนะครับ สูตรที่1นะครับ จะแยกกันเยอะเด้อพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาก็พิจารณาเป็นการบ้านให้ดีนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่2นะครับพี่น้อง ครับตัวเลขตามหน้าของแอดนะครับมีอยู่8คู่นะครับ ส่วนตัวใดที่แอดยังพันจับพี่น้องครับ เอาไปจับคู่ล่องเบิ้งนะครับเนาะพิจารณาเอานะครับ แอดจะให้พี่น้องเฮาแต่เฉพาะที่ แอดมั่นใจเท่านั้นนะครับ ครับเลขวินของแอดนะครับ สูตรที่1นะครับ เลขวินนะครับ 91 98นะครับ97 98นะครับพี่น้อง ครับเลขเว้นเพราะว่าแอดแผงเป็น1กับ7เนาะครับเนาะ ครับ แผงเป็น1กับ7นะครับพี่น้อง ครับหลักพันนะครับเนาะ พี่น้องเข้าสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่า1กับ7นะครับเนาะนี่เปลี่ยนตัวนี้นะครับถ้ามันเปลี่ยนโตนะครับเนาะ ครับชุดจับคู่นะครับ เอาเลขเวียนยังอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อพี่น้องเข้าอยาก เอาไป วิเคราะห์เป็นการบ้านก็คือ90 98นะครับ ครับวินนะครับแอดให้เป็น บ่แม่นว่า การลดเด้อพี่น้องเพราะว่าแอดก็ <coughs> มักนะครับมักเลขวิน4ตัวคือกันนะครับ แนวทางของแอด ครับเพื่อพี่น้องฟังเล่านะครับเพิ่นเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวเนาะครับเนาะก็เลยลงเลขวินให้พี่น้อง FC ทางลาวนำคือกันนะครับ ครับจับคู่นะครับ90นะครับ91นะครับ98แล้วก็97เลข3ตัวนะครับ098 198 798ครับนี่คือสูตรที่1นะครับ สูตรที่2นะครับพี่น้อง สูตรที่2นะครับมันเลขเว้นนะครับแอดบลงนะครับเนาะ จับตะคูให้พี่น้องเข้าเพื่อมันเป็นสูตร ที่ระวังที่สุดก็คือสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับจับคู่07นะครับ87นะครับพี่น้อง01นะครับตัวเลขงามอยู่เด้อพี่น้อง FC ครับตัวเลขสูตรที่2งามนะครับ สูตรที่2นะครับแอดเอาจาก สูตรที่1มานะครับดึงลงมาก็คือเป็นหลักหน่วย เอามาจับคู่กันนะครับก็คือ หลักหน่วยก็มี1กับ7มี0กับ8นะครับพี่น้อง ครับก็เลยมาอยู่ เป็นแยกชุดนะครับให้พี่น้องเข้าเป็นชุดนี้ที่ ถามว่าเขาในสูตรที่1จะมาเขาในสูตรที่2นะครับแนวทางของแอดนะครับ ผู้ใดเลื่อนคลิปผ่านนะครับบ่เข้าใจเวลาแอดบรรยายเนาะครับเนาะ ครับนี่คือแนวทางตำลาวนะครับพี่น้อง FC ครับ ครับพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอนะครับ ครับใส่ให้อะไรให้พี่น้องเขาเห็นชัดๆเนาะครับเนาะ ครับเลขเว้นนะครับพี่น้อง สำคัญที่สุดนะครับก็คือเลขเว้นนะครับ แอดก็คัดลอกแยกออกจากเลขเว้นมาจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับเป็นเลข8คู่นะครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับ ครับสูตรที่2พี่น้องอยากจับเว้นกันเป็นเลข3ตัวก็จับเป็นการบานเอานะครับพี่น้อง สำหรับแนวทาง วันศุกร์เนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางมือนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง ครับให้พี่น้องเข้าพิจารณา นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับตัววิ่งตัวเจาะนะครับเม็ดเดียวนะครับโค้งสุดท้ายนะครับแอดจะลงประมาณ 18 นาฬิกานะครับเขากลุ่มมาเลยพี่น้องนะครับ บ่ต้องยันนะครับเสียเงินเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขากลุ่มแนวทางฟรีนะครับพี่น้อง ครับ093นะครับ กลุ่มฟรีนะครับ 093 570 5677 ครับ ID ไลน์นะครับบ่มีนะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาเลยนะครับพี่น้อง FC กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ไล่ไม้เลขเข้าไปเลยนะครับจะเด้งขึ้นมาเป็น เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ